สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในช่องสวยงามสมใจช่องที่จะพาทุกคนไปสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจค่ะ แต่วันนี้ขอถามแบบจริงจังเลยนะคะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมผมถึงไม่ยาวสักที ทั้งที่บำรุงดีใช้แชมพูแพงใช้น้ำมันธรรมชาติลงครีมนวดครบทุกขั้นตอน หรือว่าสาเหตุนั้นคือ ปลายผม ใช่ค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาเปิดเคล็ดลับง่ายๆ แต่สำคัญมากคือ การตัดปลายผมทุก หนึ่งถึงสอง เดือนที่หลายคนมองข้าม สาวๆ หลายคนคงตั้งใจไว้ว่าอยากไว้ผมยาวใช่ไหมล่ะคะ แต่กลับงงว่าทำไมยิ่งปล่อยยาวผมกลับดูแห้งขาดแตกปลายหรือไม่มีน้ำหนัก รู้ไหมคะ เพราะปลายผมนี่แหละคือตัวการสำคัญที่ทำให้เส้นผมดูพังแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ ทำไมต้องตัดปลายผม ลดปัญหาผมแตกปลาย เมื่อปลายผมแห้งเสียมันจะแตกออกจากกันเป็นเส้นๆ ทำให้ผมดูไม่เรียบร้อย ถ้าไม่ตัดปลายแต่จะลามขึ้นไปถึงโคนเลยนะคะ ช่วยให้ผมดูสุขภาพดีขึ้นทันที เพียงแค่เล็มออกนิดเดียวผมจะดูมีวอลลุ่มมากขึ้นไม่ลีบแบน กระตุ้นให้ผมยาวเร็วขึ้นหรือดูยาวไวขึ้น แม้ความจริงแล้วผมจะยาวในอัตราเท่าเดิมแต่การตัดปลายผมสม่ำเสมอ ช่วยให้เส้นผมดูยาวสวยเป็นระเบียบและไม่ต้องตัดครั้งละเยอะๆค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ตัดปลายผมออกประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตรทุกๆ สี่ถึงแปด สัปดาห์ ใช้กรรไกรตัดผมโดยเฉพาะห้ามใช้กรรไกรทั่วไปนะคะ ถ้าทำเองไม่มั่นใจแนะนำให้ร้านเสริมสวยช่วยดูให้ค่ะ สาวๆ เคยลองสังเกตไหมคะว่าตัวเองตัดปลายผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าเกิน สาม เดือนแล้วแอบกระซิบว่าถึงเวลานัดช่างแล้วนะคะ หรือถ้าใครเคยรู้สึกว่า ยิ่งไว้ผมยาวผมยิ่งดูบาง อาจเพราะเรามองข้ามการดูแลปลายผมนี่แหละ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าปกติทุกคนเล็มผมบ่อยแค่ไหน การตัดปลายผมทุก หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นเคล็ดลับเล็กๆที่ให้ผลลัพธ์ใหญ่ ผมดูเงานุ่มสุขภาพดีและเติบโตอย่างมีคุณภาพ จำไว้นะคะการดูแลความสวยไม่ใช่เรื่องยากขอแค่เราใส่ใจจากปลายเส้นผม ก็เริ่มต้นได้แล้วสำหรับใครที่อยากสวยให้สุดหยุดที่สวยสมใจอย่าลืมติดตามเราทุกสัปดาห์ ที่ช่องสวยงามสมใจนะคะ ถ้าชอบเคล็ดลับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาคุยกับเราด้วยนะคะ สวยไปด้วยกันทุกวันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะสวยให้สุดแล้วหยุดที่ สวยสมใจสวยทุกๆวันเพราะคุณคือคนสำคัญวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ